สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรามาดูลักษณะคู่ชีวิตที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ลักษณะเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ แม่หมอมาดูลักษณะของเขาในตอนเนี้ย ลักษณะของเขาเปลี่ยนแปลงได้ไปตามวันเวลา แต่เรามาดูตอนเนี้ย ลักษณะเขาเป็นอย่างไร เป็นใคร พระพิฆเนศ ดูเขามีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขทรัพย์สินเงินทอง ดูอยู่บนห้วงชีวิตเขาดูมี ดูมีฐานะนะ ฐานะความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีความสุขสบาย ดูหล่อดูสวย ดูมีเสน่ห์ มีความสุข หรือเขาเป็นคนที่เขาปรารถนาชีวิตเขาอะต้องประสบผลสำเร็จ ต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตต้องอยู่แบบสุขสบาย ความร่ำรวย ถ้าเขาไม่ร่ำรวยอะเขาต้องการที่จะสำเร็จสมหวัง ต้องประสบผลสำเร็จ ต้องร่ำรวย ไม่ว่าเขาจะเกิดมาในฐานะใดชีวิตเขาต้องเพียบพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองความสุขความสบาย ประสบผลสำเร็จอุดมสมบูรณ์ในชีวิต หรือไม่ตัวเขาเองอะตอนเนี้ยตัวเขามีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะเพียบพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองความเป็นอยู่ที่สุขสบาย มีความผู้รู้ มีความเป็นผู้ใหญ่ สามารถเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ เนี่ย แล้วเขาจะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ มีทั้งผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเขา ให้ประสบผลสำเร็จสมหวังดังที่เขาคิดเขาต้องการเขาปรารถนา แล้วเขาดูดูดีอะดูมีความอุดมสมบูรณ์ เทพพุทธ ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข เป็นคนที่หรือเหมือนดูดูเขานิ่งๆ เขาไม่ทำอะไร แต่เขามีโครงการวางแผนความคิดชีวิตเขาอะวางแผนชีวิตไว้มากมาย รอเวลาที่จะแสดงออกมา หรืออีกอย่างความรักเขา เขาดูเป็นคนที่คาดหวังกับความรัก ปรารถนาความรักที่ดีที่เพียบพร้อมที่สมบูรณ์แบบที่เหมาะสมสำหรับเขา ตอนนี้ดูดูเขาลังเล หรือเขาเป็นเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน ความรักเขาเคยเคยผิดหวัง กับความรักทำให้เขาใช้เวลา เขาต้องการปรารถนาคนรักที่มีความเหมือนพูดคุยกับเขารู้เรื่อง มีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ มีความจริงใจอะไม่เสแสร้งในการคบกัน ต้องตัวเขาเอง ต้องการคนรักคนเข้าใจ คนจริงใจ เพราะตัวเขาเองมีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัว มีความซื่อสัตย์จริงใจมั่นคงกับความรัก ใช้เวลาที่จะคบกับใคร เป็นบ่วง ดึงรั้งผ่านบุญจับนางมโนรา เคยผิดหวัง ความรัก พระลักษมี ดูเขามีมีเสน่ห์ นี่ก็ดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีความเนี่ยทุกอย่างได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการนะชีวิตเขาความรัก แล้วเขาเคยผิดหวัง เพราะไพ่ยามสามมีพลังงานของความผิดหวังกับความรักมาก่อน เคยผิดหวังตัดสินใจผิดพลาดมาก่อน ดูเขาหล่อสวยมีเสน่ห์ทำให้เขาที่จะคบกับใครอ่ะ เขาต้อง ต้องใช้เวลา ในการคบในการพูดคุยคิดที่จะตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัว ที่จะมีความรัก เพราะรักอยู่บนเส้นทางแห่งความผิดหวังความเสียใจอ่ะใช้เวลา จะพบรักแท้ พบคนที่รักที่จริงใจ เทพธิดาพระจันทร์ เฉลิมฉลองชัยชนะความสุขความสำเร็จสมหวัง คุณอยู่ใกล้เขาแล้วจะมีความสุขดูเขาจิตใจดี จิตใจสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ อยู่ใกล้แล้วมีความสุขเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์นำพาความสดชื่นมาให้คุณเนี่ย แล้วเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์เป็นคนที่ไม่ยึดติด กับระบบระเบียบ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีความอลุ่มอล่วยอะ มากด้วยความรู้ เนี่ยทบทวนศึกษาหาทางออกได้ รักที่ใช้เหตุผล ในการคิดตัดสินใจ หรือเป็นคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้นะ ลักษณะคู่แท้ที่จะอยู่เคียงข้างคุณกุมารทอง รักที่ต้องรอคอยรอการเจริญเติบโต ไปข้างหน้า พระแม่คงคา เนี่ยนี่เขาก็เป็นคนใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือ มีความคิดอ่านที่ไม่เหมือนใครอ่านเดาใจได้ยากไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาได้อะ เหมือนความรักเขาผันผวนทางอารมณ์นะทางอารมณ์ขึ้นลงไม่แน่ไม่แน่นอนแต่เขามีความมั่นคงกับความรักเขาเรียนรู้จากคนรอบข้างจากเพื่อน และเชื่อมั่นในความรัก ที่ที่ที่ดีอะต้องให้ให้ความจริงใจในในความรัก เชื่อมั่นในความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจอะให้กันด้วยความจริงใจไม่เสแสร้ง พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เรียกร้องร้องขอให้ความรัก เรียกหาคนรักความรักความรักที่แตกต่างดูเขาคาดหวังกับความรักไว้สูงด้วย ไว้มาก ในตอนนี้ พลังงานตัวเขา แล้วเรามาดูถ้ามองดูว่าระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรคุณกับเขาดูแตกต่างกันนะ นะหรือคนที่ เป็นความรักที่ ยังเป็นบ่วง ดึงหลัง ถึงแม้จะไกลห่างพลัดพรากจากกัน รักที่ใช้เวลาก่อน ถึงจะสำเร็จสมหวัง แล้วคุณ คุณกับเขารู้จักกันแล้ว เนี่ย บางคนบางท่านคุณกับเขารู้จักกันแล้ว แต่ แต่รักเนี้ยใช้เวลา หรือรักที่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ที่คุณรู้จักมาก่อน หรือรักเนี้ยต้องใช้เวลาก่อน ถึงจะสำเร็จสมหวังเนี่ย ต้อง ต้องมีอุปสรรค ต้องพลัดพราก หรือคนที่คุณกับเขาพลัดพรากไกลห่างจากกัน หรือไม่ก็ผิดหวังเสียใจกับความรัก รักที่ใช้เวลา รักที่ใช้เหตุผลทบทวนแก้ไข ณ ตอนเนี้ย หรือเป็นคนที่คุณรอคอย คนที่คุณคาดหวังแตกต่าง แต่ไม่ว่าอย่างไรดู ดูตัวเขาเองมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนำความรักที่ดีมาให้คุณ เขาแน่ใจมั่นใจละว่าคุณคือคนที่ใช่ น่ะ การรอคอย หรือคุณกับเขา หรือเป็นความรักเขาอะ จะพบรักแบบกระทันหัน เป็นคนในฝัน คุณเป็นคนในฝันของเขา เขาเป็นคนในฝันของคุณ จะพบรักแบบกระทันหัน แล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ลักษณะคู่แท้ แล้วก็มีความแตกต่างด้วย อันเนี้ย อยู่ไกลอยู่ห่าง หรือคนที่นิ่ง ที่เงียบไปแล้ว คุณนิ่งเงียบไปกับเขาแล้ว ไปจากกันแล้ว หรือไม่ตัวเขาเองนะ เรียกร้องอ้อนวอนให้ความรักนี้สมหวังในความแตกต่างคาดหวังไว้สูง เพราะตัวเขาเอง คาดหวังต้องการคนรักที่ เพียบพร้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาอะ แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่ถ้ามองดูแล้ว เขาเป็นใคร เพราะใบนี้พูดถึงความเฉลิมฉลอง อยู่ใกล้แล้วมีความสุข คุณจะรู้ได้ด้วยคุณอยู่ใกล้เขาแล้วมีความสุขน่ะ เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ชีวิตสดชื่นสดใสจิตใจสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญมีความสุขอะถ้าคุณอยู่ใกล้เขา พลังงานตัวเขาเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขห้าหมายเลขสี่หมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขสิบห้าหมายเลขสามสิบสี่หมายเลขสามหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขห้าหมายเลขสี่หรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดปีจอหรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี แล้วเป็นคนที่ถ้ามองดูเขาเป็นใครเป็นคนที่ ใช้เวลานะเพราะมีบ่วงเนี่ยกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังว่าคุณจะไม่รักเขาแล้วเขาจะไม่รักคุณว่ามันจะรักก็ไม่ได้จะตัดใจจากกันก็ไม่ได้จะอยู่ด้วยกันก็ยังไม่ได้ เนี่ยที่ณตอนเนี้ยหรือที่ผ่านมา แต่ก็กลับมาเป็นคู่กัน รักที่ใช้เหตุผลหาทางออกได้ ถ้ามีอุปสรรคปัญหาทบทวนใช้เวลา รักที่อยู่ในศีลธรรมอันดี เพราะเขามีความเป็นผู้รู้เนี่ย เพราะใบนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ผู้รู้ จะเหมือนชอบเดินทางหรือการเดินทางไกลห่าง หรือเขาจะติดต่อสื่อสาร มีความอิสระ แล้วเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ เขา เขาชอบหาเหตุผลที่ดีมา แก้ไขปัญหา แล้วเขา สิ่งที่เขาสงสัยเขาจะต้องค้นคว้าเรียนรู้ ให้รู้ให้ได้ในสิ่งที่เขาสงสัย แล้วเขาก็หาทางออกให้ได้ ถ้ามีอุปสรรคปัญหา แต่รักด้วยความ ความดีอ่ะ พรหมวิหารธรรม อยู่ในศีลธรรมอันดีจะสำเร็จสมหวัง แล้วไม่ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย มองดูเขาแล้วมีความทบทวนทำความเข้าใจ หาเหตุผลที่ดีแก้ไขปัญหา มีความสมถะเรียนรู้เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม ธรรมะตามหลักศาสนาที่เขานับถือ ชอบค้นคว้าเนี่ย หาทางออกเรียนรู้ ใจดีใจกว้าง อ่านเดาใจได้ยาก แล้วคุณกับเขาแตกต่างกัน นิ่งเงียบไปแล้ว หรือแตกต่างไกลห่าง แล้วเขาอ้อนวอนให้ความรักสมหวัง หรือได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาน่ะ เพราะมีความรักที่ คนในฝัน และเป็นรักแบบกระทันหัน คุณจะพบเจอกับเขาแบบกระทันหัน เป็นคนในฝันและอยู่ด้วยกันได้ หรือไม่คุณกับเขา ที่แตกต่างอะ แต่ไม่ว่าอย่างไรดูเขามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วเรามาดูว่า ลักษณะคู่ชีวิตที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ตลอดไป พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขา เป็นอย่างไร ศึกษา นั่นเป็นคนที่คุณ คุณศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกันแล้ว มั่นใจแล้ว คนที่คุณมั่นใจอะว่าเขาใช่ คนที่คุณเลือกอะ คุณเลือกด้วยความ มั่นใจเข้าใจ คุณเลือกดีแล้ว เขาคือคู่แท้ที่จะอยู่เคียงข้างคุณอะ คุณมั่นใจแล้ว คุณเลือกถูกแล้ว คุณเลือกดี เลือกได้ เลือกถูกต้องอะ เพราะคุณศึกษา เรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นิสัยใจคอกัน ให้คุณแน่ใจ คุณมั่นใจ คุณถึงเลือก แล้วเขาเป็นคนที่เขาต้องรักคุณมาก มีความสุขนะ ถ้าคุณกับเขาอยู่ใกล้กันน่ะ ภาคภูมิใจ คุณภาคภูมิใจในตัวเขา เขาภาคภูมิใจในตัวคุณที่เป็นคุณ มีความสุข คุณจะรู้ คุณจะสัมผัสได้อยู่ใกล้เขาแล้วมีความสุข แล้วคุณแน่ใจมั่นใจที่จะเลือกเขามาเป็นคู่ เนี่ย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ชีวิตรอด ต้อง ต้องมีอุปสรรคขวางหนามด้วย ในความรักเนี่ย ว่ากว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง ต้องมีอุปสรรคขวางหนาม กว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ในความรักระหว่างคุณกับเขา แต่คุณศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้แน่ใจมั่นใจว่าเขารักคุณมาก พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา อีกสามใบ วิญญาณ เป็นอย่างไร เคร่งเครียด กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง มันมีเรื่องให้แก้ไขนะ หรือเป็นรักที่คุณว่าไม่ใช่แล้ว จบไปแล้ว หรือรักที่ยังจับต้องไม่ได้ หรือบางคนบางท่าน คุณยังไม่เจอ เพราะมีพลังงานของวิญญาณ หรือคุณ คุณเจอกันแล้ว แล้วก็จบ แล้วไม่ยังไม่เข้าใจกันเนี่ย ที่จะสร้างบ้าน คนที่คุณจะสร้างบ้านสร้างครอบครัวไปด้วย แต่กว่าเข้าใจกว่าจะสมหวัง ใต้สำรับเป็นรักที่ต้องเนี่ยเจริญเติบโตผลิดอกออกผล เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เมื่อคุณใช้ชีวิตกับเขาอยู่กับเขา พลังงานระหว่างคุณกับเขา แล้วเรามาดูว่า ให้ไพ่ แม่หมอมาดูไพ่จักรวาล จะบอกคุณว่าอย่างไร พลังงานของจักรวาลมอบ จะบอกคุณแนะนำคุณหรือเกิดอะไรขึ้นกับคุณช่วยบอกที ลักษณะคู่ชีวิตที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ด้วยตัวคุณมั่นใจ แน่ใจ เขารักคุณ คุณรู้ คุณเลือกถูกเลือกได้ ข้อมูลเชิงลึก ความเข้าใจเป็นผลของภูมิปัญญา น่ะ มาจากคุณ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆเนี่ย เหมือนกัน คุณศึกษาหาข้อมูลที่ดีแล้ว แล้วไพ่ว่าให้คุณเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูล ข้อมูลในเชิงลึกด้วยความเข้าใจ คุณเข้าใจ คุณรู้ คุณรู้ว่าเขาเป็นใครที่คุณจะเลือกเขาคนนั้น ด้วยภูมิปัญญา ด้วยสติปัญญาของคุณเอง ทัศนคติในการเลือก ในการเรียนรู้ คุณเลือก เลือกคนที่ดีได้อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า ด้วย ด้วยคุณสัมผัสได้ คุณรู้ได้ ด้วยภูมิปัญญาของคุณ ด้วยความรักที่คุณมีให้เขา เขามีให้คุณ แล้วอย่างไรอีก การทำสมาธิคุณจะรู้ได้เมื่อคุณนิ่ง พินิจพิจารณาเนี่ยนิ่งๆ การทำสมาธิเชื่อมโยงคุณกับตัวคุณภายในความรู้สึกตัวคุณ คุณจะรู้ว่าเขาเป็นใคร คุณจะเลือกได้ถูกต้องก็อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน คำอธิษฐาน แล้วมันจากอธิษฐานของคุณด้วย อธิษฐานจิต เจอคนรักที่ดี หรืออธิษฐานรักที่มั่นคงอ่ะ เพราะ เพราะเวเนี้ย ไม่ ไม่ใช่ว่าคุณอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอให้ใช่ แต่คุณไม่รักไม่ทำอะไร ไม่ ไม่ใช่อ่ะ เพราะมันจากคุณเรียนรู้ มาจากตัวคุณ มาจากการทำสมาธิ มาจากจิตใจของคุณ ความรักที่ดีของคุณ อธิษฐานน่ะ ให้ความรักนี้สมหวังสมปรารถนา ด้วยความดี ความมั่นคง ความเข้าใจในความรัก เนี่ย อธิษฐานเป็นเหมือนบทสนทนากับจักรวาลที่คุณอธิษฐานน่ะ จักรวาลน่ะจะแสดงให้คุณสมหวัง แล้วคุณจะเจอคู่แท้ เหมือนจักรวาลจะบอกใน ในหัวข้อเนี่ย ความรักเนี่ย คู่แท้ของคุณลักษณะของเขาน่ะ อยู่ที่คุณอธิษฐาน คุณปรารถนา คุณร้องขอ แล้วจักรวาลก็มอบให้คุณได้ดังที่คุณอธิษฐาน การทำงานร่วมกัน ใต้สำรับบอก ร่วมมือกัน ด้วยคุณรักเขา เขารักคุณ บรรลุเป้าหมาย ที่ยิ่งใหญ่ สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกัน มั่นคง เป็นคนที่คุณก็รักเขา เขารักคุณ และพลังงานด้วยตัวคุณเอง มาจากตัวคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ